เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ ไซต์งานกลางป่า เรื่องราวทั้งหมดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ มีอยู่คืนหนึ่ง คุณตูนได้นัดเพื่อนสองคนมานั่งดูฟุตบอลกัน เพื่อนสองคนของคุณตูนชื่อว่าคุณนอและคุณเอก ทั้งสามได้นั่งรอดูฟุตบอลกันจนถึงเวลาประมาณตีหนึ่ง แล้วคุณเอกก็เอ่ยขึ้นมาว่าหิว เดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อน แล้วคุณเอกก็อาสาไปซื้อของเอง เพราะมีอาวุโสน้อยสุดในกลุ่ม โดยคุณเอกยืมรถของคุณนอไปซื้อ ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ ที่จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ จนผ่านไปประมาณ สี่สิบ นาที คุณเอกก็ยังไม่กลับมา จนฟุตบอลหมดครึ่งแรกไปแล้ว ก็ยังไม่มา คุณนอจึงโทรหาคุณเอก คุณเอกก็บอกว่าทำธุระอยู่ ทั้งสองคนก็นั่งรอกันจนฟุตบอลจบ ประมาณเกือบตีสี่ตีห้า คุณเอกก็ยังไม่กลับมา คุณตูนและคุณนอเป็นห่วงมาก ก็เลยเดินลงไปรอข้างล่าง ไปเจอยามประจำหอพัก ยามก็บอกว่า เห็นคุณเอกเอาเสื้อของวินมอเตอร์ไซค์ที่เขาเก็บเอาไว้หน้ารถไปใส่ แล้วก็ขี่รถออกไป คุณตูนและคุณนอได้ยินดังนั้น ก็คิดว่าคุณเอกเล่นพิเรนอะไร ทั้งสองจึงนั่งรออยู่หน้าหอพักอีกประมาณ ยี่สิบ นาที คุณนอเลยโทรหาคุณเอกอีกครั้ง โทรติด แต่ไม่มีคนรับ แล้วคุณนอก็คิดได้ว่า รถ พี ซี เอ็กซ์ ของคุณนอจะมี จี พี เอส บอกตำแหน่งอยู่ด้วย คุณนอจึงลองเปิด จี พี เอส แล้วลองค้นหาตำแหน่งของรถ ปรากฏว่า รถไปอยู่ตรงถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างออกไปไกล คุณตูนและคุณนอตกใจมาก กลัวว่าคุณเอกจะโดนปล้น คุณตูนก็เลยขับรถตาม จี พี เอส ไป พอขับออกไปได้สักพัก ก็ไปเจอตำรวจสายตรวจสองคน ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ จึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือ แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง แล้วคุณตูนก็ขอให้ตำรวจร่วมเดินทางไปด้วย จนพอถึงตำแหน่งตามที่ จี พี เอส ระบุ ซึ่งสองข้างทางจะเป็นป่า ถนนจะถมสูงขึ้นมาจากสองข้างทางเล็กน้อย ทุกคนจึงลงไปหาคุณเอกในป่า ตรงนั้นมืดมาก ไม่มีบ้านคน ไม่มีไฟเลย ต้องใช้ไฟจากมือถือส่องทางเอา และแล้วทั้งหมดก็ไปพบคุณเอก นอนสลบอยู่ในป่ารก รถก็จอดอยู่ด้านข้าง ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ตกใจ รีบเข้าไปหาแล้วตรวจดูร่างกาย จากนั้นก็พาขึ้นรถไปโรงพยาบาล พอถึงโรงพยาบาล คุณเอกก็รู้สึกตัว จึงได้เล่าให้ฟังว่า ตอนที่คุณเอกไปซื้อของเสร็จแล้ว ขากลับก็คิดจะกลับทางลัด ซึ่งเป็นถนนเส้นที่เล่าลือว่ามีผีคุณยายสปีด พอขี่ไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาโบกมือเรียก คุณเอกก็เลยจอดรถ แล้วถามว่าเป็นอะไร น้องผู้หญิงก็บอกว่า วิ่งรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เหรอ เห็นใส่เสื้อวิน คุณเอกก็เพิ่งนึกได้ว่าตัวเองใส่เสื้อวินอยู่ ก็เลยบอกกลับไปว่า ใช่ใช่ แล้วน้องผู้หญิงก็บอกว่า ช่วยไปส่งที่ถนนสายนี้ให้หน่อย พ่อเขาทำงานแล้วก็พักอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างตรงนั้น คุณเอกบอกว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สวยมาก ใส่กางเกงขายาวสีดำ ใส่เสื้อเปิดไหล่สีชมพู ผิวขาว แล้วคุณเอกก็ตัดสินใจไปส่ง จนไปถึงบริเวณที่ตนเองนอนสลบอยู่ น้องผู้หญิงบอกว่า ไซต์งานก่อสร้างของพ่อเขาอยู่ข้างในนี้ และบอกว่าให้คุณเอกจอดรอตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเขาจะเข้าไปทำธุระกับพ่อเสร็จ แล้วเดี๋ยวช่วยไปส่งเขาที่สถานีรถไฟเลย คุณเอกบอกว่า ตอนที่น้องผู้หญิงเดินเข้าไปในป่า ก็ได้ใช้แสงไฟจากหน้ารถส่องทางให้ จนน้องผู้หญิงเดินหายเข้าไปในป่าประมาณห้านาที แล้วก็เดินกลับออกมา แล้วกวักมือเรียกให้คุณเอกเข้าไปหา ลักษณะเหมือนกวักมือเรียกขอความช่วยเหลือ คุณเอกจึงขี่รถเข้าไปหาเธอ ทางซ้ายมือเป็นไซต์งานก่อสร้างที่ทำไว้ให้คนงานพัก แต่ไม่มีไฟฟ้าเลย มีแต่ตะเกียง แล้วน้องผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้ แล้วบอกว่าช่วยด้วย พ่อของเขาได้เสียชีวิตแล้ว คุณเอกจึงเดินเข้าไปดู ก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง นอนอยู่บนแคร่ไม้หน้าไซต์งาน แล้วก็เสียชีวิตแล้วจริงๆ น้องผู้หญิงก็ได้ถามคุณเอกว่า ทำยังไงดี คุณเอกก็ทำอะไรไม่ถูก ตอนแรกแค่จะมาซื้อขนม ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ น้องผู้หญิงเลยบอกว่า ให้คุณเอกช่วยนั่งเฝ้าศพพ่อเขาสักครู่ได้ไหม แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินไปบ้านญาติที่อยู่ลึกเข้าไปอีก น้องผู้หญิงก็เลยถือตะเกียงเดินลึกเข้าไปในป่า เวลาผ่านไปประมาณสิบนาที ก็ยังไม่ออกมา คุณเอกก็ใจไม่ดี อยู่เฝ้าศพคนเดียวก็กลัว จึงใช้ไฟมือถือส่องทาง แล้วเดินตามน้องผู้หญิงเข้าไปในป่า เดินไปได้สักพัก ก็เห็นยายแก่ๆคนหนึ่ง ยืนหันหลังให้ในความมืด คุณเอกก็ใช้ไฟส่อง แล้วยายก็หันกลับมามอง คุณเอกเห็นยายกำลังเคี้ยวกบสดๆอยู่ คุณเอกจึงร้องด้วยความตกใจ แล้ววิ่งกลับออกมาทางเดิม แล้วก็เห็นศพที่นอนอยู่บนแคร่ ลุกขึ้นมา แล้วพูดขึ้นว่า ไอ้หนุ่ม ตกใจอะไรวะ แล้วจากนั้น คุณเอกก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย คืนนั้นผ่านไป จนตอนเช้า ได้มีตำรวจสายตรวจเข้าไปตรวจสอบที่ไซต์งานที่คุณเอกได้เข้าไป ตำรวจบอกว่า ตรงนั้นไม่มีไซต์งานตั้งอยู่เลย เป็นป่าทึบๆสอบถามคนที่อยู่อาศัยแถวนั้นก็ได้ความว่า ในนั้นเป็นป่า ไม่มีไซต์งานใดๆตั้งอยู่แต่อย่างใด และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด หากรับฟังแล้วพึงใจ ฝากกดไลค์กดติดตาม รวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ